ให้อาหารไปแล้ว 3 นาที ไม่รู้ว่าน้องจะกินหมดตอนไหนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอิ่มตอนไหน จากเยอะๆตอนนี้ก็เหลือน้อยลงแล้ว ในวันที่ฝนพรำ ในบ่อนี้ตอนนี้มี19 ตัว มีปลาทั้งหมด 19 ตัว นั่นแหละ คาดว่ายังไม่นับอีกรอบนะคะ มันเหลือครบ 19 ไหม อาหารตกลงไปเยอะเลย ดูน้องกุ้งก็มากินอาหารค่ะทุกคนเห็นไหม เห็นน้องกุ้งไหมเนี่ย มาลองกินอาหารกับปลา อาหารก็ตกลงไปเยอะมาก ใส่ต้นสาหร่าย กุ้งแคระที่น่ารัก คืออิงอะอยากปลูกสาหร่ายให้มันเต็มให้มันเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าอยากให้น้องกุ้งแคระเขามีที่อยู่เยอะๆ แบบว่าเยอะมากๆ เขาจะได้อยู่กับปลาบอลลูนแบบสบายใจอะ แบบที่ว่าเอ้ยฉันไม่ต้องกลัวปลาบอลลูนมากวนฉันนะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ น้องกุ้งแคระตอนนี้น่าจะมีเกือบๆ 10 ตัวได้มั้ง เพราะว่าอิงปล่อยน้องเยอะมาก ตอนนี้ก็กินอาหารอยู่นะคะ ซึ่งอิงทำท่านี้ถามว่าปวดมือไหมปวดค่ะ บอกเลยว่าปวดมือมาก แต่เราก็ทำอ่ะนะ ดูปลาตัวอ้วนๆของเราสิ มันอ้วนตุ้ยนุ้ยมาก กินอาหารอย่างแซ่บอย่างนัว เห็นปลากินอิ่มอย่างเงี้ยเราก็สบายใจนะคะ แล้วเหมือนไอ้เจ้าปลาตัวเล็กๆมันก็เหมือนจะไม่ทันเพื่อนนะ ถ้าไม่ทันบนมือก็ลงไปกินข้างล่างละกันไม่มีใครแย่ง ให้อาหารเม็ดเยอะมาก คืออิงอ่ะจะให้อาหารน้องบางวันก็ให้อาหารเม็ดลอย บางวันก็ให้อาหารเม็ดจมนะคะสำหรับปลาบอลลูนคือน้องกินเก่งน้องกินได้หมด แต่ปลาทองอ่ะเหมือนน้องจะไม่ชอบอาหารเม็ดจมเท่าไหร่ น้องจะชอบอาหารเม็ดลอย เดี๋ยวจะลองฝึกให้น้องกินอาหารเม็ดจมด้วยนะคะ คืออาหารเยอะๆ 6 7 8 ถุง ตอนนี้ยังไม่หมดสักอันนะทุกคน ก็เลยเพิ่งแกะแค่2 อัน อันอื่นอ่ะก็ยังไม่แกะเลย น้องน่าจะอิ่มแล้วละมั้ง ไม่รู้ <laughs> เมื่อไหร่จะอิ่มสักที ปวดแขนอ่ะ ขอปล่อย ปล่อยมือได้ไหม ปล่อยตัวแล้ว เอาตรงๆนะคะ อิงยังดูเพศปลาไม่เป็นเลย ยังไม่รู้ว่าน้องคือเพศอะไร เอาไปซะละ นี่นี่นี่ตัวอ้วนตัวนี้ เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ตกใจแล้วนะ โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน